ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้ครับแสงเทียนนำทาง จะยกตัวอย่างเหรียญชนิดห้าบาทนะครับซึ่งยกมาทั้ง สี่เหรียญสี่ปีพศนะครับ ซึ่งแสงเทียนนำทางนะครับอยากจะแนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้รู้จักข้อมูลกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ ว่า มีราคาเป็นมายังไงและมีลักษณะกัน มายังไงนะเพื่อการค้าหรือว่าการซื้อขายนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้งสี่เหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่แสงเทียนนำทางครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้ <coughs> มองหาเหรียญรุ่นนี้นะครับสะสมเนื่องจากว่ายอดผลิตออกมาก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราคาของเหรียญนะครับเราก็มา ดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ข้อมูลด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็น วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านนะครับหกแสน หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับซึ่งเป็น เหรียญที่มียอดผลิตถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ก็ยัง หาง่ายนะครับจึง จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่แสงเทียนนำทางจะอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้สะสม เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายครับหาก นักสะสมรุ่นใหม่นะครับ ยังไม่รู้จะสะสมเหรียญรุ่นไหนนะครับ ควรเริ่มที่เหรียญที่หาง่ายกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ราคาก็ ยังไม่แรงครับ แต่ว่าการเก็บสะสมเหรียญนะครับ ก็เป็นการออมชนิดหนึ่งนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้เริ่มเก็บเริ่มออมกันนะครับ เพื่ออนาคตข้างหน้าของเรานะครับ ส่วนการประเมินไว้นะครับ ที่เหรียญรุ่นนี้การประเมินราคาอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ยอดผลิตมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็เนื่องจากว่าอายุอานามนะครับ ค่อนข้างจะมากนะครับ จึงราคาก็สูงอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ด้านหน้าครับก็เหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทรุ่นของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นก็คือ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับอยู่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนตรงวงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็น รูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ส่วนขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองหยาบนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ต่างกันแค่ปีพศครับ นั่นก็คือ ด้านหลังก็จะเป็น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วนบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนก็จะเป็นอักษรว่าเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทไม่ต่างกันนะครับ คือต่างกันแค่ปีพศที่ผลิตครับ และก็มี ต่างกันแค่เหรียญที่หายากหาง่ายนะครับในปีพศซึ่งว่าเป็นเหรียญที่ติดลำดับนะครับ ส่วนยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่แปดสิบหกล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ อยากจะแนะนำให้นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้สะสมนะครับ ซึ่งว่าถ้าคิดจะสะสมเหรียญหายากเลยนะครับ ก็หายากกันเหลือเกินนะครับ เลยแนะนำให้สะสมที่เหรียญที่หาง่ายกันก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายจริงๆนะครับ แสงเทียนก็มีอยู่หลายเหรียญเช่นกันครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึง อยากจะแนะนำนะครับ ซึ่งว่าเป็นเหรียญที่แนะนำจริงๆ เนื่องจากว่า เหรียญ ถ้าจะแนะนำให้เก็บเหรียญที่หายากนะครับ มันก็หายากจริงๆนะครับ หาจนไม่มีเลย ข้อมูลของเหรียญนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา แต่มีคนเคยถามนะครับว่า ผินพระพักตร์ไปเบื้องขวาหรือเบื้องซ้ายกันแน่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของเรานะครับ มองขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะครับ ส่วนตรงวงขอบเหรียญก็จะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะเป็นรูปเฟือง เหมือนเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ต่างกันก็แค่ปีพศนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านนะครับ หนึ่งแสนเหรียญ ซึ่งยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาจะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบบาทครับ ราคาก็ยังไม่แรงครับ เนื่องจากว่ายอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แสงเทียนก็มีอยู่หลายสิบเหรียญเหมือนกันครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แต่ถ้าพี่น้องนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคา สูงๆมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูที่เหรียญ ลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเนื้อเกินหรือว่าเหรียญตลกนะครับ ไม่ว่าจะเนื้อเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มีข่าวมาครับภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ราคาเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าอาจจะขยับ พุ่งสูงขึ้นอีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่า ทางกรมกษาปณ์นะครับ ได้ทำการเรียกเก็บเหรียญคืนเป็นบางส่วนแล้วนะครับสำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ จึงเป็นที่แน่นอนครับว่าราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นเป็นหลายเท่าตัวแน่นอนนะครับ เรามาดูกันเหรียญสุดท้ายนะครับ ของวันนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญก็เหมือนกันนะครับ เป็น เหรียญกระสาบครับ เคลือบไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญก็อยู่ที่ห้าบาท ก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาแล้วกันนะครับ ส่วนด้านหลังตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ส่วนขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรเขียนว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ สำหรับด้านล่างครับก็จะเป็นเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านนะครับ ห้าแสน สองหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ก็ยังเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ตอนนี้เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ ซึ่งแสงเทียนนำทางครับ ค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะของเหรียญรายละเอียดของเหรียญนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อย่างตัวหนังสืออย่างรูปพระอุโบสถนะครับ อย่างตัวเลขนะครับ ยิ่งด้านหน้านะครับ รูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราครับ ค่อนข้างจะชัดเจน ซึ่งเกือบๆจะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าพี่น้องครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาที่สูงกว่านี้นะครับ แนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ ราคาอาจจะถึง ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับ เหรียญชนิด ห้า บาทขึ้นอยู่กับว่า เหรียญนั้นจะหายากหาง่ายขนาดไหนนะครับ ก็เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชม กันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ